สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ ZoomIdol ค่ะ เวลานัดพบที่เราจะได้มารับฟังมุมมองการใช้ชีวิตเชิงบวก โดยมีหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคำสอนของยอดมหาปูชนียาจารย์เป็นต้นแบบ และก็เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ส่งหัวใจค่ะ ทักทายสมาชิกรายการ ZoomIdol ทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมอยู่ทั่วโลกเลยนะคะ ทั้งทาง Zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม รวมไปถึงทางเว็บไซต์ จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม ค่ะ คุณผู้ชมคะ ต้องบอกว่าการบวชอุทิศชีวิตนั้นเกิดขึ้นได้ยากนะคะ ผู้บวชเองนั้นต้องมุ่งมั่นมีมโนปณิธานที่แน่วแน่ค่ะ และที่สำคัญมีเป้าหมายชัดเจน รักพระพุทธศาสนาจึงจะกล้าตั้งสัจจาธิษฐานนะคะ บวชอุทิศชีวิต ดังที่หลวงพ่อธรรมชโยท่านได้กล่าวเอาไว้นะคะว่าการตัดสินใจบวชอุทิศชีวิตเหมือนกับการประกาศศึกค่ะว่าเรานี้จะทุ่มทั้งชีวิตของเราไปข้างหน้า โดยไม่เหลียวหลังกลับมาเหมือนเราทุบหม้อข้าว เอาทั้งเอาชีวิตทั้งชีวิตถวายไว้ในพระพุทธศาสนานะคะ ซึ่งต้องบอกว่า ZoomIdol ของเราในวันนี้เช่นเดียวกันค่ะ ท่านก็มีมโนปณิธานที่แน่แน่ว แล้วก็ตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวนะคะ ที่จะเดินบนเส้นทางสมณะ และเข้าสู่พิธีอุปสมบทอุทิศชีวิต ไปเมื่อวันวิสาขบูชาที่ผ่านมานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะท่านพร้อมแล้วที่จะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้กับคุณผู้ชมรายการ ZoomIdol ได้รับฟังกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปกราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมๆกันค่ะ พระอาจารย์พระมหาชัยโรจน์ นิมมิตชโย ปเรียนธรรมประโยคสามวัดพระธรรมกาย พระภิกษุอุปสมบทอุทิศชีวิตประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพรคุณโยมพิธีกรและสาธุชน ที่อยู่ในซูมทุกท่านนะครับ
สาธุเจ้าค่ะ ก็เกริ่นนำมาแล้วนะเจ้าค่ะว่าพระอาจารย์เป็นพระภิกษุ อุปสมบทอุทิศชีวิตในวันวิสาขบูชาที่ผ่านมาอยากให้พระอาจารย์ได้เล่าถึงความปลื้มปิติใจที่เกิดขึ้นในวันนั้นให้ญาติโยมได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันด้วยเจ้าค่ะ
ก็ วันที่บวชใช่ไหมครับก็ ตอนนั้นหลวงพี่ก็ รู้สึกว่า ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ศักดิ์สิทธิ์มากครับแบบทุกอย่างคือเงียบหมดเลยครับ แล้วก็ ตอนที่กำลังอุปสมบทนะครับ หลวงพี่ก็ มองมองบรรยากาศ รอบๆครับ ก็ รู้สึกว่ามัน รู้สึกแบบ มันมีพลังมากครับแบบ กดดันอะไรเงี้ยครับตื่นเต้นด้วยครับอะไรเงี้ย แต่หลวงพี่ก็พยายามแบบ เอาใจไว้กลางท้องครับ เราทำพยายามทำสมาธิแบบทำให้ใจมันสงบสงบครับ ก็ ตาก็มองพระประธานครับมองพระประธาน แล้วก็บวชแล้วก็แล้วก็เริ่มการบวชครับ ครับก็ปลื้ม ปลื้มมาก แล้วก็เห็นญาติโยม
อืม
มาเยอะนะครับไม่คิดว่าโยมจะมาเยอะขนาดนี้ครับ พอช่วงโควิดด้วยอะไรด้วยครับแต่ก็พอมาพอโยมญาติญาติมาก็ หลวงพี่ก็มีความปลื้มมากครับ ไม่คิดว่าจะมาเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยครับ
อืมเป็นความปลื้มใจครั้งหนึ่งในชีวิตนะเจ้าค่ะที่พระอาจารย์ได้มีโอกาสเป็นเนื้อนาบุญให้กับพ่อแม่นะคะแล้วก็ญาติโยมที่มาร่วมสนับสนุนแล้วก็อนุโมทนาบุญกับงานบวชของพระอาจารย์ทีนี้เจ้าค่ะทางรายการ ZoomIdol นะเจ้าค่ะคุณผู้ชมก็ได้อยากที่จะได้รู้เรื่องราวของพระอาจารย์นะเจ้าค่ะก่อนที่จะก้าวเข้าสู่ ในส่วนของการอุปสมบทอุทิศชีวิตตัวตนของพระอาจารย์เจ้าค่ะก่อนที่จะรู้จักกับวัดพระธรรมกายอัธยาศัยหรือว่าความสุขในชีวิตเป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะ
ก็ตอนที่หลวงพี่อยู่ข้างนอกนะครับ หลวงพี่ตอนแต่ก่อนก็เป็นเด็กติดเกมนะครับติดเกมติดเพื่อนเพราะว่า ตัวหลวงพี่เองก็ ไม่ค่อยได้อยู่กับพ่อแม่อย่างเงี้ย ก็ เป็นแบบเด็กขาดความอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ได้มีความสุขอะไรมากหาความสุขด้วยการที่แบบ ตามเพื่อนๆมีเพื่อนๆแบบที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอะไรเงี้ย
อืม
ครับผม
ที่บอกว่าติดเกมเนี่ยประมาณอายุเท่าไหร่เจ้าคะพระอาจารย์
ช่วงนั้น อยู่อนุบาลสองครับเป็น
อืม
เป็นเกมเกมจอยอะไรเงี้ยครับไปที่ร้านเกมอะไรเงี้ยครับ
โอ
พอ้ ตามเพื่อนเงี้ยว่าเพื่อนชวนไปเล่นอะไรเงี้ย
เด็กๆเนี่ยนะเจ้าคะอนุบาลสองนี่เด็กมากเลยนะเจ้าคะ
ง่ายแล้ว
แต่รู้จักเกมแล้ว
จากแล้ว
โอ้แล้วก็เล่นกับเพื่อน
ครับผม
อืมเจ้าค่ะก็คือตอนนั้นก็คือมีเพื่อนแบบกับเกมเป็นชีวิตจิตใจเลยเนี่ยนะเจ้าค่ะ
ชีวิตก็ไม่มีอะไรมากก็มีกับเกมกับเพื่อนแค่นี้ครับเป็นวัน
อืมอืมเจ้าค่ะก็คืออาจจะแบบว่าไม่ได้มีเวลาในการที่จะเอ่อโยมพ่อโยมแม่อาจจะยังไม่ได้ต้องทำงานนะเจ้าค่ะก็เลยไม่ได้ไม่ได้ดูแลแบบในส่วนของเอ่อคอยชี้แนะนะเจ้าค่ะในส่วนของสิ่งที่ดีทีนี้ในส่วนของการที่ได้มารู้จักกับวัดพระธรรมกายเจ้าค่ะพระอาจารย์ได้รู้จักกับวัดพระธรรมกายตั้งแต่เมื่อไหร่เจ้าค่ะ
หลวงพี่ก็ รู้จักวัดธรรมกายตั้งแต่อยู่ในท้องครับผม
อืม
ก็ พ่อแม่เป็นคนบอกครับแม่เข้าวัดมาตั้งแต่พี่ชายผมเลยครับเพราะผมเป็น ลูกลูกคนเล็กสุดครับแต่ตอนที่โยมแม่เข้าวัดครับ ตอนที่แบบพี่ชายยังแบบตัวเล็กอยู่เลยครับ ซึ่งตอนนั้นผมก็อยู่ในท้องก็ได้เข้าวัดตั้งแต่อยู่ในท้องก็รู้สึกดีมากครับ แล้วแม่ก็คอยพาพอเกิดมาแล้วก็ รู้จักช่อง DMZ เป็นช่องแรกเลยครับ
อืม
แบบรู้จักเห็นหน้าหลวงพ่อเป็น รายการแรกเลยอะไรเงี้ยแล้วก็รักหลวงพ่อตลอดมาครับ
ตั้งแต่ตอนเด็กๆตอนนั้นที่ที่พระอาจารย์เข้าวัด ที่จำความได้เนี่ยงานบุญอะไรที่แบบว่ารู้สึกว่าจำได้ว่าเราอยู่ในเหตุการณ์งานบุญตรงนั้นด้วยเจ้าค่ะ
ก็ที่จำได้ก็คือ ตอนนั้น ถือถังปูนครับถังปูน ถังเล็กๆครับก็ส่งต่อให้คนอื่นครับส่งไปเรื่อยส่งไปเรื่อยครับตอนนั้นเราก็ไม่รู้อะไรครับก็ส่งไปเรื่อยแต่ก็รู้ว่าเนี่ยที่เนี่ยเป็นวัดพระธรรมกายอะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้ว่า
อืม
รู้ว่าเป็นบุญอะไรเงี้ยครับ ส่งปูนไปเรื่อยด้วยความสนุกสนานอะไรเงี้ยก็มีความสุขที่ได้มาวัดอะไรเงี้ย
อืมตั้งแต่เด็กๆตอนนั้นที่มาวัดเนี่ยโยมแม่พามาวัดบ่อยไหมเจ้าคะ
ตั้งแต่เด็ก ก็มาทุกอาทิตย์ครับผม มาทุกอาทิตย์มากับผู้นำบุญเนี่ยนั่งรถนั่งรถโดยสารมาเนี่ย นั่งรถคล้ายๆรถเมล์เป็นรถเมล์อะไรเงี้ย มา
อืม ตอนเด็กๆงอแงไหมเจ้าคะพอรู้ว่าจะมาวัดเพราะว่าวัดเนี่ยก็ทราบกันอยู่ว่ามันไม่น่าจะใช่สถานที่ที่สนุกสำหรับเด็กๆเนี่ยนะเจ้าคะสำหรับตัวพระอาจารย์เองเนี่ยตอนนั้นมองว่าวัดเป็นยังไงบ้างเจ้าคะ
ครับผม ตอนนั้นหลวงพี่มองวัดเป็นสถานที่มีความสุขนะครับเพราะผมหลวงพี่ก็
อืม
ตอนก่อนนอนครับตอนที่อยู่อยู่ที่บ้านนะครับหลวงพี่ก็จะถามแม่บ่อยๆทุกวันนะครับก่อนนอนว่าเมื่อไหร่ได้ไปวัดอยากไปนอนวัดนี่นั่นนะครับก็ถามบ่อยๆครับ รู้สึกว่าที่วัดนะมันเป็นที่ความสุข ที่วัดธรรมกายครับ
อืมคือ
ก็ ไม่ได้ติดเหมือนแบบเขาเรียกเป็นสถานที่ความสุขครับผม ก็ไม่รู้ว่า แบบมองไม่ออกว่าเป็นสถานที่น่าเบื่อยังไงครับอะไรเงี้ย
อืม เพราะเหมือนมาก็ได้ทำกิจกรรมกับโยมแม่ตลอดเลยนะเจ้าคะแล้วแล้วตอนนั่งสมาธิล่ะเจ้าคะตอนนั้นหลวงพี่ได้ได้ได้นั่งสมาธิกับ เวลามีงานบุญต่างๆเงี้ยได้นั่งสมาธิกับญาติโยมสาธุชนร่วมกันอย่างนี้ไหมเจ้าคะ
ก็ได้นั่งบ้างครับแต่ว่าบางครั้งก็ไปที่ศูนย์เด็กครับผมจริงๆเด็กอยู่ครับ
อ๋อ
จะชอบไปตรงนั้นมากกว่า
อืม
เพราะว่าที่นั่นก็แบบมีจัดนั่งสมาธิสวดมนต์ตามพิธีกรรมเหมือนกันครับแต่ว่าได้รู้จักกับเพื่อนใหม่ๆด้วยครับผม
ต้องสอบสอบถามว่าตอนนั้นเนี่ยพระอาจารย์มีความเข้าใจในพระพุทธศาสนายังไงเจ้าคะ
ตอนนั้น ก็ยังไม่ค่อยมีความเข้าใจอะไรมากครับแต่แค่ มีแค่สิ่งเดียวที่แบบคือ รักหลวงพ่อมากตอนนั้น
อืม
คือแบบ คือแบบ รักหลวงพ่อแค่นี้ครับก็คือแบบรู้ว่าเป็นบุญแล้วก็ไม่ได้มีความความเข้าใจอะไรมากครับ
อืม
คือเห็นหลวงพ่อตัวเองก็รู้สึกว่ารักแล้วอะไรเงี้ย
แล้วได้มีโอกาสบวชตั้งแต่เป็นเด็กๆเป็นเด็กเล็กๆเลยไหมเจ้าคะพระอาจารย์
เพราะผมก็ได้บวช ภาคฤดูร้อนครับตามศูนย์บ้างตามวัดใกล้บ้านบ้างครับก็ถ้าบวชตามสวนก็วัดถ้ำเขาวงเนี่ย เคยไปบวชอยู่ครั้งหนึ่งแล้วก็ปราจีนบุรีเงี้ย
อืม
เคยไปแล้วก็วัดใกล้บ้านครับภาคฤดูร้อนเงี้ย ตามบ้านนอก
อืม ทีนี้พอบวชแล้วเนี่ยตอนนั้นก็คือเป็นเพราะโยมแม่อยากให้บวชหรือว่าตัวของพระอาจารย์เองรู้สึกว่าอยากบวชเองเจ้าคะ
ตอนนั้น อยากบวชเองครับแล้วก็แล้วก็ใจส่วนหนึ่งก็คือ มีเพื่อนด้วยครับที่ไปบวชอะไรเงี้ยไปบวชด้วยกันครับ ก็ชวนเพื่อนไปบวชแล้วอย่างเงี้ย ก็เลยได้ไปบวชทุกๆปีครับ
อืมพอได้มีโอกาสบวชแล้วเนี่ยพระอาจารย์ได้สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวเองไหมเจ้าคะว่าเอ๊ะเรามีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นกับตัวเองบ้างอย่างเงี้ยเจ้าค่ะทั้งนิสัยหรือว่าพฤติกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นนะเจ้าค่ะ
ก็ ตอนนั้น หลวงพี่ตอนที่ยังไม่ได้บวชนะครับก็หลวงพี่ก็ แบบ ไม่ค่อยมีความเคารพนะครับแล้วหยาบกระด้างนะครับตาม ภาษาเด็กที่แบบข้างนอกเนี่ยครับ แต่พอได้บวชเนี่ยครับ หลวงแบบพระอาจารย์ที่ศูนย์ตามต่างๆก็จะสอน เหมือนกันครับก็คือเรื่องความเคารพแล้วก็รักพ่อแม่เงี้ย แล้วก็การบวชบวชเพื่ออะไรเงี้ยแล้วก็คือในใจนั้นคือบวชเพื่อพ่อแม่เอาบุญให้พ่อแม่เงี้ย แล้วก็แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่ พระอาจารย์ท่าน แบบสอนและอยากจะให้ทำก็คือแบบก่อนนอนให้กราบเท้าพ่อแม่ก่อนนอนนะครับ ก็ได้ทำตามเนี่ยก็ แล้วก็รักพ่อแม่มากขึ้น
อืมโอ้โหนี่การบวชแม้แค่ช่วงสั้นๆปิดเทอมเนี่ยก็สามารถขัดเกลา นิสัยต่างๆเนี่ยให้แบบว่าเป็นเด็กที่ดีเป็นเด็กที่น่ารักของคุณพ่อคุณแม่ได้เลยนี่ก็ให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะเผื่อที่จะได้เป็นข้อมูลให้ลูกหลานได้มีโอกาสไปบวชแบบนี้แล้วอะไรที่ทำให้พระอาจารย์ตัดสินใจที่จะบวชเป็นสามเณรประจำของวัดพระธรรมกายเจ้าคะแล้วก็พระอาจารย์บวชในรุ่นไหนเจ้าคะ
ก็ ครั้งแรกที่มาบวชวัดพระธรรมกายนะครับ หลวงพี่ก็ได้มาบวชตอนเป็นสามเณรพระเดือนร้อนนะครับหนองแก้วเปรียญธรรมรุ่นที่สามครับผม ซึ่งก่อนบวชนั้นตอนที่จบป หก มาเนี่ยครับ ก็ไม่ได้จะบวชอะไรเลยครับแต่แม่ก็ตื้อให้บวชนะครับ บอกว่าบวชภาคฤดูร้อนเนี่ยครับด้วยความที่เราจบป หก เราก็อยากไปเข้าเรียนมัธยมอะไรเงี้ยครับตามที่แบบ เด็กป หก จบมาแล้วแบบทำตามเป้าหมายตัวเองอะไรเงี้ย ตอนแรกก็ค้านเสียงแข็งก็แบบไม่อยากจะบวชอะไรเงี้ย ก็พอโดนตื้อบ่อยก็โอเค ตามแม่ เอาตามตามใจแม่หน่อยอะไรเงี้ยก็เลยบวชได้เดือนหนึ่ง พอบวชพระฤดูร้อนเสร็จ ก็ ก็อ่ะจบแล้วเดี๋ยวจะไปเรียนเข้าเรียนต่ออย่างเงี้ยเพราะเราก็ติดต่อโรงเรียนอะไรไปแล้วอย่างเงี้ยครับ แต่แม่ก็บอกว่าบวชเรียนต่อไหม
อืม
อย่างเงี้ยเรียนต่อไหมแบบผมก็ แบบอะไรเนี่ย บวชจบภาคฤดูร้อนแล้วเนี่ยทำตามใจแล้วเนี่ยยังจะให้บวชเรียนต่ออีกเหรออะไรเงี้ย อะไรก็แบบไม่ยอมเนี่ยครับค้าเสียงแข็งบอกจะซื้อโน่นซื้อนี่มาให้นี่ก็ไม่เอาไม่เอาเนี่ยพอรู้ว่าไม่ไม่ให้แน่อะไรเงี้ย
<chuckles>
แบบ แต่เราก็แต่ว่ามีประโยคนึงที่โยมแม่พูดขึ้นมาครับก็คือลองบวชก่อนไหมเงี้ย ถ้าบวชแล้ว บวชเรียนแล้วมันไม่ดี แบบไม่สบายใจหรือมีความทุกข์ ก็ออกมาได้ครับแต่ถ้าบวชแล้วมีความสุขมีความปลื้มใจและอยากจะบวชต่อแม่ก็สนับสนุน
อืม
เนี่ย ลองบวชดูไหมเนี่ยลองบวชดูก่อน
อืมเจ้าค่ะ
นี่ก็ ก็คิดในใจโอเค เจ็ดวันพอเนี่ย
อืมเจ้าค่ะ
แล้วก็บอกแม่ว่าเจ็ดวันพอนะอย่างเงี้ย ก็คิดไว้แล้วเจ็ดวันคือออกแน่เนี่ยก็คือลองบวชตามนะ คือไม่ต้องมีมีข้ออ้างอะไรแล้วเนี่ย ก็เลยลองบวชไปเรื่อยบวชบวชเรียนครับ พอบวชก็ ยาวเลยครับคือมันมีกิจวัตรหนาแน่นเลยครับ
อืม
นั่งสมาธิสวดมนต์เนี่ย
อืม
แน่นทุกวันเลยไม่มีความคิดที่จะออกเลย แล้วก็หลักๆที่ได้อยู่ต่อก็คือ
อืม
ได้ฟังคำสอนหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายครับ เรื่อยๆเรื่อยๆครับมันก็ซึมซับในจิตใจ แล้วก็บวกอุดมการณ์เป้าหมายในชีวิตอย่างเงี้ย เวลานั่งสมาธิเงี้ยครับ พระอาจารย์พี่เลี้ยงท่านก็ จะคอยพูดถึงอุดมการณ์แล้วก็เกิดมาเพื่ออะไร อย่างเงี้ย เพราะว่า เหมือนปลูกฝังว่าบวชตลอดชีวิตบวชด้วยชีวิตอย่างเงี้ยแล้วการบวชด้วยชีวิตจะได้อะไรบ้าง อย่างเงี้ย แล้วก็พูดถึงคำสอนหลวงปู่ท่านยายไปเรื่อยๆแล้วก็ด้วยความที่นั่งสมาธิไปเรื่อยใจเรามันก็ เริ่มนิ่งขึ้นมันก็เข้าหูเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อืม
ฟังเทปหลวงพ่อเงี้ยนั่งนั่งสมาธิเงี้ย แล้วก็เริ่มแบบมีอุดมการณ์เนี่ยเริ่มมีความตั้งใจว่าเออจริงๆแล้วเราเกิดมาเพื่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม เริ่มเห็นความสำคัญของการบวชไปเรื่อยๆแบบวันต่อวันทีนี้โยมแม่ก็ปลื้มแล้วแหละนะเจ้าคะที่ได้มีโอกาสให้พระอาจารย์เนี่ยได้เดินตามชีวิตแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นชีวิตที่ ที่ดีงามด้วยนะเจ้าคะเพราะว่าไม่แน่ใจเลยว่าถ้าออกไปอยู่ข้างนอกเนี่ยมันจะต้องเจอกับอะไรต่างๆมากมายนะเจ้าคะเหมือนเด็ก วัยรุ่นสมัยนี้ที่เขาอาจจะยังไม่ไม่ได้มีวิธีการในการที่จะตัดสินถูกต้องผิดชอบชั่วดีต่างๆทีนี้บทฝึกของสามเณรวัดพระธรรมกายที่พระอาจารย์บอกว่าโอ้โหแน่นทุกจุดเลยเนี่ยนะเจ้าคะแต่สิ่งที่พระอาจารย์ได้รับเนี่ยเห็นบอกว่าชอบมากที่สุดคือคำว่าอดทนตรงนี้เจ้าค่ะอยากให้พระอาจารย์ได้อธิบายหน่อยว่าอดทนเนี่ยได้มายังไงเจ้าคะ
ก็ตอนนั้น ฝึก ฝึกเรื่องความสามัคคีด้วยหนึ่งแล้วก็ ฝึก กิจวัตรนะครับซึ่งมันแน่นอนอยู่แล้วว่าเราต้องมีความเบื่ออยู่แล้วอย่างเงี้ยครับมันก็เหมือนวนวนเวียนเป็นวงกลมครับมันเข็มนาฬิกามันกลับมาที่เดิมตื่นทำวัตรสวดมนต์นั่งสมาธิอย่างเงี้ยวนลูปไปเรื่อยเรื่อย
อืม
ว่าเหมือนเดิมแล้วก็ ท่านก็จะพูดเสมอครับว่าอดทนเนี่ยครับแล้วก็อธิบายอธิบายว่าอดทน คือเวลาที่เราอยากได้สิ่งไหนแล้วไม่ได้สิ่งนั้นครับ ส่วนทน คือเวลาที่เราอยากได้สิ่งนั้นแต่ก็ไม่ได้สิ่งนั้นมาเนี่ย
อืม
ครับก็มันก็จริงครับ แล้วเราต้องอดทนจริงครับ เราอยากได้อะไรแล้วก็เราก็แค่ได้แค่อยาก ถามว่าได้ไหมมันก็บางครั้งก็ได้บ้างบางครั้งก็ไม่ได้บ้างอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้สมดังใจที่เราได้ครับต้องอดทน
อืม อืมเจ้าค่ะแล้วความอดทนเนี่ยที่พระอาจารย์บอกมันช่วยฝึกฝนอบรมตัวเองอย่างไรหรือว่าเปลี่ยนอุปนิสัยของพระอาจารย์ให้ดีได้อย่างไรเจ้าคะ
ก็ข้ออดทนมันก็ใช้ได้หลายรูปแบบนะครับก็คือมันใช้ได้หลายอย่างในชีวิตประจำวันครับแล้วก็กับตัวเองก็คือเวลาเราโดน โดนแบบสิ่งสิ่งรอบข้างรุมล้อมอย่างเงี้ยครับ มากระทบจิตใจเราเงี้ยครับ ถ้าเราไม่อดทนแล้วก็ เราก็จะพลาดอะไรหลายอย่างครับทั้งเรื่องความรุนแรงหรือแบบวาจาที่แบบพูดออกไปที่ไม่ดีอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็ต้องอดทนแล้วก็ เก็บแล้วก็เงียบไว้ครับแล้วก็มาทบทวนเป้าหมายว่า เราทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยปัจจุบันนี้
อืมซึ่งต้องบอกว่าความอดทนเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับ วัยรุ่นในยุคนี้เลยนะเจ้าค่ะเพราะว่าเท่าที่ดูจากเหตุการณ์ต่างๆในสังคมเนี่ยโอ้โหคำว่าอดทนกับวัยรุ่นเนี่ยค่อนข้างห่างไกลแล้วมันก็ทำให้เกิดความผิดพลาดอะไรต่างๆได้มากมายตรงนี้เนี่ยพระอาจารย์ก็ได้มีโอกาสฝึกในเรื่องของความอดทนแล้วก็สามารถที่จะผ่านอุปสรรคต่างๆในการที่จะได้เป็นสามเณรแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเป็นเนื้อนาบุญให้กับญาติโยมแล้วก็ได้มีโอกาสเข้าสู่เส้นทางการอุปสมบทอุทิศชีวิตอยากให้พระอาจารย์ได้เล่าถึงบรรยากาศหน่อยเจ้าค่ะว่าพอทราบว่าปีนี้จะได้มีโอกาส เป็นเนื้อนาบุญให้กับญาติโยม อุปสมบทอุทิศชีวิตเนี่ยมีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างเจ้าคะ เตรียมความพร้อมอย่างไรบ้างเจ้าคะ
ก็ ก่อนที่จะบวชอุทิศชีวิตนะครับตอนนั้นพระอาจารย์ให้ไปเรียนนะครับก็จะถามว่าคือรวมกลุ่มเตรียมบวชนะครับที่จะบวชด้วยชีวิตนะครับ ถามทุกคนเลยว่าพร้อมไหมที่จะบวชด้วยชีวิตเนี่ย ซึ่ง ก่อนหน้านั้นซึ่งก็ถามหลายรอบแล้วครับถามบ่อยๆไม่ถามแค่ครั้งเดียวครับ ถามบ่อยๆแต่เราเราก็มีความที่อยากจะบวชด้วยชีวิตครับตั้งแต่เด็กอยู่แล้วอะไรเงี้ยตั้งแต่เข้ามาเงี้ย
อืม
คือตอนที่เข้ามาตั้งแต่นวกันหนึ่งครับปีแรกๆเนี่ย เพราะเราก็เห็นรุ่นพี่บวชเนี่ยแล้วแบบเราได้ฟังเรื่องราว ว่าการบวชในชีวิตเป็นยังไงและอานิสงส์การบวชเป็นยังไงบ้าง ชาติหน้าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ และอย่างคือแบบหลวงพ่อก็ให้ความสำคัญในสิ่งที่แบบ สิ่งที่ทำปัจจุบันนะครับการบวชในชีวิตเนี่ยหลวงพ่อก็ให้ความสำคัญมาก ซึ่งเราก็รู้เงี้ยแล้วก็ มีใจที่จะบวชตั้งแต่เด็กอยู่แล้วเนี่ย แล้วก็จึงการว่าบวชด้วยชีวิตครับพระอาจารย์อย่างเงี้ย แล้วก็ตอนนั้นก็ ท่านก็ให้นั่งสมาธิเตรียมตัว บวชเงี้ย ก็จะบอกว่าบวชได้แค่สองชั้นอย่างเงี้ย นั่งสมาธิอะไรเงี้ย ก็นั่งไปทุกวันทุกวันครับ แล้วก็พอถึงช่วงเวลาหนึ่งก็ย้ายจากที่หมู่กุฏิสามเณรนะไปที่อาสมพุทธบุตรแก้ว ก็มานั่งเตรียมตัวอีกสองเดือน ซึ่งที่หมู่กุฏิสามเณรกับที่อาสมก็ต่างกันอีกเพราะว่าที่อาสมคือนั่งอย่างเดียว
อืม
เช้าสายบ่าย เย็นเนี่ยครับ สายบ่ายค่ำเนี่ย แต่ที่หมู่กุฏิคือมัน ก็มีรับบุญอะไรบ้างครับมีรับบุญ มีไปนู่นไปนี่เนี่ย มันก็ไม่เท่ากับที่อาสมแต่ที่อาสมนี่นั่งนั่งเต็มที่เลย ตั้งแต่ตีห้าครึ่งยัน สามทุ่มครึ่งอย่างเงี้ยนั่งตลอด ก็เราก็ได้ทบทวนด้วยว่าเราพร้อมที่จะบวชหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
นั่งไปแล้วก็ทบทวนไป แล้วก็เอาบุญให้พ่อแม่ไปอย่างเงี้ย เรื่อยๆซึ่งเราก็ทบทวนไปทุกครั้งแล้วก็มั่นใจทุกครั้งว่า นี่แหละเส้นทางของเราเงี้ยนี่แหละคือเป้าหมายชีวิตของเรา เราต้องบวชให้ได้ตลอดชีวิตอย่างเงี้ย
อืม
มั่นใจครับ
มั่นใจแล้วก็นำมาสู่ความปลื้มใจในวันวิสาขบูชาที่เป็นเนื้อนาบุญให้กับญาติโยมเลยนะเจ้าคะที่ได้มีโอกาสมาร่วมอนุโมทนาบุญร่วมงานบวชของพระอาจารย์ทั้ง สิบเอ็ด รูปในปีนี้นะเจ้าคะทีนี้เจ้าค่ะต้องบอกว่าพระอาจารย์ได้เลือกเส้นทางชีวิตที่ถูกต้องแล้วก็ดีงามมากๆเลยต้องเอ่อกราบเรียนสอบถามเลยนะเจ้าค่ะว่าความรู้สึกจากใจของพระอาจารย์ว่ารู้สึกว่าวัดพระธรรมกายเนี่ยได้ให้อะไรกับพระอาจารย์บ้างรวมไปถึงให้พระอาจารย์ได้อนุโมทนาบุญกับญาติโยมที่คอยสนับสนุนเส้นทางการสร้างบารมีด้วยเจ้าค่ะ
ก็ หลวงพี่ก็ได้จากได้ ได้จากพระธรรมกายนะครับก็คือเรื่องปัจจัยสี่ครับ ก็ทำให้ไม่มีความกังวลในปัจจัยสี่ซึ่งทำให้มีเวลาในการประพฤติปฏิบัติธรรมครับแล้วก็ได้ศึกษาเล่าเรียนได้อย่างเต็มที่ แล้วก็ได้สั่งสมบุญบารมี ตามหลวงปู่หลวงพ่อคนยายเงี้ยครับได้อย่างแบบไร้ซึ่งความกังวล นะครับ แล้วก็ หลวงพี่ก็อยากจะขอบขอกราบขอบพระคุณ พระเดชพระคุณหลวงพ่อทั้งสองครับ ที่เป็นที่คอยเป็นต้นบุญต้นแบบ ในการสร้างบารมีคอยชี้แนะ ชี้เส้นทางให้หลวงพี่ได้ดำรง ดำรงอยู่ในเพศสมณะครับ แล้วก็คอยช่วยอบรมสั่งสอน ชี้คุณธรรมต่างๆครับผม แล้วถ่ายทอดประสบการณ์การสร้างบารมีอย่างเงี้ย แล้วก็ขอบคุณพระอาจารย์พี่เลี้ยงครับ ที่คอยประคับประคอง ตั้งแต่ยัง ยังเด็กครับ แล้วก็ แล้วก็ให้กำลังใจให้แก่น้องๆที่จะตามมาครับผมขอบคุณ ญาติโยมครับที่คอยสนับสนุนวัดพระธรรมกายและคอยอุปถัมภ์ค้ำชูวัดพระธรรมกายครับ ก็ขอบคุณโยมพ่อโยมแม่ครับที่ให้กำเนิดหลวงพี่มา ได้มาสร้างบารมีครับ ครับผม
เจ้าค่ะ และในส่วนเป้าหมายต่อไปในอนาคตของพระอาจารย์เป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะ
ก็อนาคต หลังจากที่บวชมาแล้วนะครับหลวงพี่ก็ มีสองสิ่งที่แบบตอนนี้ครับปัจจุบันก็ ทำที่จะทำก็คือหนึ่งคือเรียนให้แบบพยายามจบให้ได้ปทเก้านะครับพยายามให้จบปทเก้าครับผมแล้วก็ อนาคตที่แบบมาช่วยงาน ศาสนา มาช่วยงานหมู่คณะก็คือแบบมาเป็นพี่เลี้ยงสามเณรนะครับผม ที่จะทำอนาคตเนี่ย หลักๆก็มีประมาณนี้สองอย่าง
อืมนะเจ้าค่ะ เป็นเป้าหมายที่จะเป็นเนื้อนาบุญ แล้วก็เป็นต้นบุญต้นแบบให้กับสามเณรรุ่นน้องต่อๆไป ให้ท่านได้มีกำลังใจที่จะอยู่ในเส้นทางการสร้างบารมีแบบนี้นะเจ้าค่ะ วันนี้นะเจ้าค่ะต้องกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระอาจารย์ พระมหาชัยโรจน์ นิมมิตชโยปเรนธรรมประโยคสามวัดพระธรรมกาย พระภิกษุอุปสมบทอุทิศชีวิต ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เมตตามาสนทนาธรรมมาเป็นZoomIdol ให้กับเราในวันนี้กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ นะคะ ก็เส้นทางการสร้างบารมี เส้นทางที่แต่ละชีวิตเนี่ยก็มีเส้นทางที่จะเลือกเดินนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากที่จะให้บุคคลที่เรารัก บุคคลรอบข้างของเราเลือกเส้นทางที่ถูกต้องแล้วก็ดีงาม ต้องมีไอดอลค่ะ ไอดอลที่จะทำให้เขานั้นมีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต อย่างเช่นเรื่องราวของพระมหาบวชอุทิศชีวิตนะคะ ที่ท่านนั้นก็เลือกแล้วนะคะว่าชีวิตในเพศสมณะเป็นชีวิตที่ดีที่สุด แล้วก็เป็นชีวิตที่สง่างามมากๆเลย ที่ทุกๆคนควรที่จะ มีท่านเป็นต้นแบบในการที่จะเลือกชีวิตที่ถูกต้องแล้วก็ดีงามนะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการ ZoomIdol แล้วนะคะ ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ